ตามคำสัญญาครับท่านผู้ชมครับที่ผมสัญญาเอาไว้ว่าจะพาท่านผู้ชมไปชมงานฝีมืออีกรูปแบบหนึ่งก็คือการกัดลายบนผ้าหม้อห้อม มันจะมีความงดงามยังไงนะท่านผู้ชมต้องไปติดตามชมเอาเองครับไปเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณสุรเดชนะครับเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ฝ้ายจันแก้วซึ่งผ้าฝ้ายอันนี้นะครับมีที่มาที่ไปต้องบอกเลยว่ามีเรื่องราวที่ท่านผู้ชมเองจะต้องมีความรู้สึกประทับใจเหมือนกับผมเช่นเดียวกันสวัสดีครับคุณสุรเดชครับ
สวัสดีครับค่ะครับ
ครับก่อนอื่น ขอทราบที่มาของคำว่าฝ้ายจันแก้วก่อนครับชื่อมันเพราะเหลือเกิน
ก็ที่ร้านขายผ้าฝ้ายก็เลยใช้คำว่าฝ้าย
ครับ
ทีนี้คำว่าจันแก้วเนี่ยก็วันนั้นพอดีมันตรงกับ ลอยกระทงพอดี
ลอยกระทงพอดี
ครับผมเห็นว่ามันพระจันทร์มัน
เต็มดวง
ใสเหมือนแก้วเลยผมก็เลย้ใช้คำว่าฝ้ายจันแก้วครับ
โอ อ๋อครับ
ฮะ
อ๋อ
ก็ที่มาก็มีแค่นี้เอง
ครับผม
ครับ
แล้วผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นล่ะครับเกิดจากอะไรครับมีแรงบันดาลใจหรือว่าแนวคิดยังไงถึงมาทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวเรื่องของผ้า
แรกๆผมขายพวก souvenir
อ่า
กับพวกต่างชาติ
ครับ
ทีนี้มันก็มีวิกฤต ทั้งเศรษฐกิจทั้ง ของในตัวรัฐบาลเองผมก็เลยคิดว่า ถ้าเรายังหากินกับคนต่างชาติเนี่ยมันจะมีปัญหาในระยะยาว
อืมครับ
ผมก็เลยคิดว่าเราสู้ขายคนบ้านเราดีกว่า
อืม
ก็เลยเริ่มพัฒนาจาก souvenir มาเป็นผ้าฝ้าย
ครับ
แล้วก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อย
ครับผม
ฮะ จนปัจจุบันนี้เราได้ตัวนี้แล้วก็เราก็จะพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ครับ และความยากง่ายของมันล่ะครับคุณสุรเดช
โอ้ช่วงแรกนี่เหนื่อยครับ
เหนื่อยมาก
ใช่ครับเพราะว่าการที่เราจะย้อมหม้อห้อมได้เนี่ย
ครับ
เราต้องหาแหล่งซึ่งเขาย้อมสวย
เริ่มต้นก็คือเป็นผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้ายธรรมดาเลย
ธรรมดานี่เอง
ใช่ครับแล้วเราก็ถึงจะเอาไปย้อม
ครับ เอาไปย้อม
ผ้าฝ้ายไอ้ย้อม
ให้กลายเป็นสีน้ำเงินปะ
หม้อห้อมไม่ใช่ครับอันนี้เป็นหม้อห้อม
เป็นหม้อห้อม
ใช่ครับ ย้อมสีน้ำเงินก็คือน้ำเงินอันนั้นไม่ใช่หม้อห้อม
อ๋อ
ตัวนี้ก็คือแตกต่างอ่ะอันนี้ถ้าภาคกลางเราเรียกว่าย้อมคาม
คือแตกต่างกัน ครับ อ๋อย้อมคราม
แต่ว่าถ้าทางเหนือเรียกย้อมหม้อห้อม
อ๋อ นี่ก็คือความหมายของคำว่า
ใช่ครับ หม้อห้อม
ผ้าฝ้ายที่เป็นหม้อห้อม
ใช่ครับ
อ๋อครับผม
แต่จริงๆแล้วมันก็คือผ้าฝ้ายทั้งนั้น
ครับแล้วลวดลายที่เกิดขึ้นมาล่ะครับมันมีวิธีการยังไงบ้าง
คือแรกๆเนี่ยถ้าเป็นผ้าหม้อห้อมเราคงจะนึกไปถึงสมัยเราใส่ของเมืองแพร่ก็คือสีเดียว
สีเดียวหมดเลย
แล้วก็โดดๆแล้วก็ดูแล้ว มันเหมือนกับเราเป็นชาวนาหรือว่าเราเป็นคนต่างจังหวัด
ครับ ครับ
ผมก็เลยคิดว่าเออเราก็เอาผ้าหม้อห้อมเนี่ยเพียงแต่ว่าเราใส่สีสันเข้าไปใส่ลวดลายขึ้นไปเพื่อให้มันดูแตกต่าง
ครับ
นั่นแหละฮะมันเป็นที่มาที่เราใช้ลายออกแนวญี่ปุ่น
ใส่ลวดลายเข้าไปในหม้อห้อม
ใช่ครับ
ทีนี้เรื่องของลวดลายนิดหนึ่งมันจะมีกรรมวิธีอย่างแบบนี้คือเป็นยังไงครับไอ้นี่คือใช้กรรมวิธียังไงก็คือเป็นการ
ตัวนี้เราเอาแนวญี่ปุ่นใส่ครับอันนี้เป็นการ เขาเรียกอะไรเหมือนกับเราพิมพ์กั
พิมพ์ลงไปเลย
ดลายฮะเราเรียกว่ากัดลาย
อ๋อกัดลาย
ใช่ครับแทนที่จะเราจะพิมพ์สีลงไป
ครับ
เราก็ทำให้มันเนี่ย จากสีหม้อห้อมเนี่ยขาวขึ้นให้มันเป็นลายขึ้นมา
อ๋อใช้วิธีการกัดลาย
ใช่ครับ
ครับแล้วอย่างนี้ล่ะครับอย่างนี้ผมว่ามีลวดลายที่ค่อนข้างจะดูงดงามมากทีเดียวเลย
ตัวนี้เป็นงานเขียนเทียนครับ
เขียนเทียน
ใช่ครับ
มันต่างกับการกัดลายยังไงอะครับ
อันนี้นี่เราเริ่มต้นเลยเราต้องเอาผ้าฝ้ายเนี่ยซึ่งไม่ย้อมเลยเป็นผ้าดิบ
ครับ
แล้วเราก็มาขึงให้ตึงนะครับ
ครับ
ประมาณเมตรคูณ2เมตร
อืม
แล้วเราถึงจะเริ่มเขาจะมีบล็อกบางส่วนซึ่งใช้บล็อกบางส่วนใช้มือลาก
อ๋อครับ
อันนี้เป็นงานของม้งเราจะให้ม้งเป็นคนเขียนให้เรา
อ๋อ
ฮะไม่ใช่เขียนทั่วไปนะฮะเพราะว่าพวกนี้นี่ผมจะต้องนั่งคุยกับม้ง แล้วก็บอกเขาว่าผมชอบลายแนวนี้นะ
ครับ
แล้วเราก็จะผลิตลายแนวใหม่ขึ้นมา
เป็นชาวไทยภูเขา
ใช่ครับ
ที่เขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเขียน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ลวดลายนี้โดยเฉพาะ
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้เป็นงานยากง่าย
ยากครับเพราะว่ากว่าจะเขียนได้ผืนหนึ่งเนี่ยเขาต้องทำทีละส่วนนะครับให้มันครบ
อ๋อ
2 เมตร
ครับผม
เสร็จแล้ว เขาต้องกรรมวิธีอันที่สองก็คือเขาต้องไปย้อมสี
ครับ
ทีนี้การย้อมเนี่ยต้องย้อมเย็น
อืม
ย้อมร้อนไม่ได้เพราะว่าเทียนจะละลายทิ้งหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะย้อมประมาณสัก7-8 น้ำเพื่อให้สีกิน
อืม ครับ
พอสีกินเสร็จเขาถึงจะไปต้ม
อืม
ต้มเพื่อให้เทียนตัวนี้เนี่ยละลายทิ้ง
ครับ
พอเขาละลายทิ้งเสร็จเนี่ยพอมันแห้งเสร็จมันก็จะขึ้นลายอย่างนี้ขึ้นมาเลย
ครับผม ทีนี้คุณสมบัติของมันล่ะครับถ้าเกิดว่าหลายๆคนมีความรู้สึกว่าอุ้ยถ้าเป็นของไทยเนี่ยมีความรู้สึกว่าเป็นผ้าฝ้ายเนี่ย การดูแลรักษาเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ขาดแล้วซื้อมาเดี๋ยวเสียดายตังค์คุณสุรเดชมีวิธีการยังไงในการที่จะแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ไปดูแลรักษามันให้ได้ใช้งานได้นานๆขึ้น
คือ ผ้าฝ้ายเนี่ยมันมีหลายหลายอย่างอย่างถ้าเป็นไหมเนี่ยมันก็ต้องดูแลบำรุงรักษายาก
ครับ
แต่ถ้าเป็นผ้าฝ้ายเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการดูแลรักษายาก
อืม ครับ
เพราะว่าที่ร้านนี่นะครับ เราขายหนึ่งราคาเราไม่สูง
อืม
สองเราเป็นฝ้าย
ครับ
และที่ร้านเป็นโอท็อปเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
ไม่ต้องห่วงฮะเรื่องต้องไปถนอมมันหรือว่าอะไรมันนี่เข้าเครื่องปั่นได้เลย
ครับ
ของผมนะครับของที่ร้านนี่เข้าเครื่องปั่นไปเลย
ครับ อ๋อครับผม ถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจอยากได้เหมือนกับอาการของผมในปัจจุบันเนี่ย <laughs> ในตอนเนี้ยผมมีความรู้สึกผมอยากได้ไปใช้บ้างเนี่ยต้องไปเจอกับคุณสุรเดชได้ที่ไหนอะครับ
ที่ร้านเราอยู่เฉพาะถนนคนเดินเชียงใหม่
ครับ
ก็มีวันเสาร์อยู่ที่ถนนกัวลายผมอยู่ซอย6ครับ
ครับ อยู่ซอย6
ส่วนวันอาทิตย์นี่ผมอยู่สี่แยกวัดพันอ้น
ครับ
ครับตรงข้ามบริษัทที่ขายโชว์รูมรถยนต์ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณสุรเดชด้วยนะครับที่ได้ให้ข้อมูลดีๆกับผมและก็ท่านผู้ชมด้วย
ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ ครับ
นะครับ วันนี้รายการของเราได้รวบรวมช่างฝีมือของภาคเหนือไว้มากมายเลยนะครับท่านผู้ชมและท่านผู้ชมคงจะเห็นแล้วว่าฝีมือของคนไทยเรานั้นไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกเลยใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการสวยหล่อ Perfect ไม่ต้องรอชาติหน้าได้ทางช่อง Nation TV 22 นี้ครับทุกวันพฤหัสเวลา 9:00 นครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนจะได้ไปค้นหาสิ่งที่ดีๆมาฝากให้กับท่านผู้ชมทุกท่านตรงนี้แล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
สุดท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาได้มาเยี่ยมชมและสักการะ พระรัตนตรัยณวัดศรีสุพรรณแห่งนี้และท่านผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการแห่งนี้ ได้มีพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพที่ สถิตเสถียรอยู่วัดศรีสุพรรณและพระพุทธศาสนาในดินแดนถิ่นล้านนาอำนวยอวยพรให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญในชีวิตหน้าที่การงาน ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบที่ถูกคุณธรรมก็ขอความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดแก่ทุกท่านโดยทั่วถึงกันทุกท่านเทอญ